สวัสดีครับเหตุผลเหนือชีวิตนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือ เป็นสายรุ้งนะครับ แต่ว่าปกติเราจะเห็น สายรุ้งนั้นมันจะเป็นเส้นโค้งนะครับ แต่นี่เราเห็นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ไม่มีเส้นโค้งนะครับ แต่ว่าหัวมันแปลว่าจังไดครับ บ่ฮู้ว่าเทวดาฟ้าดินเพิ่นบอกนิมิตอีหยังให้เฮาบ่แต่ว่าที่เนี่ยก็คือ เอ๊ะบ่เคยเห็นครับแบบนี้ครับ เพื่อนๆผู้ใดเคยเห็นหรือว่าหยังก็คอมเมนต์ได้เด้อเหตุผลในชีวิตมื้อนี้ผม เดินทางมาที่ ผมบ่ได้เดินทางครับผมผมอยู่ในภายจังหวัดขอนแก่นนั่นล่ะอยู่บ้านล่ะแต่ว่า พอดี มื้อนี้ก็บ่ได้มีฝนเลยครับจริงๆบ่ได้มีฝนแต่ว่า อยู่เขตอำเภอเมืองบ่ได้มีฝนแต่ว่าบังเอิญว่าพอ สายรุ้งเป็นแบบนี้ครับอืมมัน ก็บ่ฮู้ว่าเทวดาฟ้าดินเพิ่นบอกนิมิตอีหยังให้เฮานะครับแต่ว่าเพื่อนๆผู้ใดเคยเห็นหรือว่า มีคอมเมนต์อันใดก็ คอมเมนต์ได้ครับผม เหตุผลเหนือชีวิตครับ